วันนี้เรามาหลังอัปเดตนะครับ เพราะว่าผมไปทำงานแล้วกลับมาตอนอัปเดตไม่ทันนะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะฮะ Troll Pet Yeet World Yeet Pet Yeet Egg ครับ แล้วก็ Yeet Contest Yeet Upgrade Yeet Gold Yeet Coin Yeet Off อะไรอะ Anniversary Pet Anniversary Gift Anniversary Event Cosmic Evolution ไม่ใช่ Cosmic Exclusive Egg นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไข่ใน shop นะครับผม ก่อนจะดูว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะฮะ เรามาย้อนความก่อนว่ารอบที่แล้วนะครับ ผมได้ไททานิกมาใช่ไหม แต่ตอนนี้ไททานิกผมไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่าก็พุ่งตรงนะครับว่าขายนะครับ ขายออกมาสังเกตบอร์ดไหม ก็คงรู้แล้วแหละว่าขายออกมาเป็นอะไร <laughs> ดูบอร์ดสิ มีบอร์ด 10 trillion อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ gem ทั้งหมดก็อยู่ในธนาคาร แล้วผมก็ได้เจ้าตัวที่เป็นอะไรแจ้งเตือน ได้เจ้าตัวที่เป็นนี่ฮิวตัวที่อยู่ในอีเวนท์ที่แล้วนะครับฮิวตัวล่าสุดก็ได้มา 3 ตัวนะครับ ประมาณนั้นมีทั้งหมดประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีไข่อยู่ประมาณ110 ฟอง ประมาณ 109 ฟอง ผมก็เปิดหมดแล้วไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ไข่นี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ประมาณนั้นนะฮะ มาเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ Anniversary Event 2 ปี shop อยู่ไหน shop โอเค ไม่ได้เข้านานลืม นี่เจ้าไททานิกตัวใหม่ ไททานิก Cosmic Pegasus ยังไม่บอกว่าออกไปกี่ตัวแล้ว ผมว่าน่าจะออกเยอะอยู่ Redeem นี่จะเป็นของมี game pass ใหม่ไหมไม่น่ามีนะ โอเค ไม่มีอะดีละ ดูสกุลเงินว่าเอาเข้าแล้วได้อะไรไหม สกุลเงินไม่ได้ โอเค ไป ลุย เราไปดูกันว่า อีเวนต์นี้คืออะไรนะครับผม ไป เราเห็นสกุลเงินใหม่นิดนึง อันนี้เหมือนเกมอีกเกมหนึ่งเลยนะ เอาจริง อ๋อ มีสัตว์ใหม่ ตรงนี้ก็มี นี่ก็น่าจะเป็นฮิวประมาณนี้ ออฟ เก็บออฟ เฮ้ย เหมือนเป็นอีกเกมหนึ่งไปเลยอ่ะ ทุกคน เก็บออฟ คูณ5 rate อ๋อฮะนี่มีอัปเกรด world ครับ เอ้ย ไม่ใช่อัปเกรดไอ้นี่ เขาเรียกอัปเกรด อัปเกรดอีเวนต์ <laughs> นั่นแหละ ผมพูดไม่ถูก บอกไม่เถือก มา เรามาดูกันว่าเล่นยังไง ลองใส่สัตว์แล้ว <laughs> เรา เอ้ย เดี๋ยว คือเราจะปาอย่างงี้ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ใส่สัตว์เราปาไม่ได้ด้วยครับ ต้องใส่สัตว์ สมมติเราใส่สัตว์พลังต่ำล่ะ สมมติว่าถ้าผมใส่สัตว์พลังต่ำปุ๊บ แล้วปา อ๋อ มันก็แค่นี้เอง คือพลังยิ่งสูงก็ยิ่งไปไกล ประมาณนั้น พลังยิ่งสูงก็ยิ่งไปไกล อันนี้ได้ 803 ถ้าสมมุติเราใส่แค่ตัวเดียว เราใส่แค่ตัวเดียว ปุ๊บ เราใส่ตัวนี้ตัวเดียว แค่นี้ What <laughs> <laughs> ยื้ย <laughs> เก็บ orb นะฮะเพิ่มพลัง โอ้ยผมเหนื่อย เราได้เท่าไหร่ <laughs> เหนื่อยอะ เราเก็บ orb ก่อนเก็บ orb อ๋อ orb มันแยกกับ coin สกุล coin นี่เราอัพอันนี้ก่อนเลยพลังการโยนไหมแล้วก็ yeet orb ประมาณนี้ ดูด orb ได้ไกลขึ้นโอเคประมาณนี้ปิ้ว ทำไม orb ไปไกลจังอะถ้าเราใส่ตัวเล็กอะลองใส่ตัวเล็กดูฮะ เฮ้ยใส่ตัวเล็กไวกว่าตัวฮิวไม่ได้ผลทุกคนต้องใส่ตัวเล็กฮิวไม่ได้ผลครับ โอเคเอาละเรารู้ trick แล้วเราต้องใส่ตัวเล็กที่พลังสูงๆใช่ไหม ใส่เข้าไปปิ้วดูดิ ไปไกลมากแบบนี้ฮิวไร้ค่าไปเลยอะไร <laughs> อะไรกันครับเราปลดล็อกที่ 50M แล้วก็ปลดล็อกที่ 10 billion อันนี้ 10 billion เราไม่เปิดดีกว่าเรารอ 10 billion แล้วค่อยมาเปิดทีเดียวเก็บ orb ก่อนเก็บ orb ก่อนอัปเกรดผมว่าผมต้องอัปเกรด orb ก่อนสักนิดนึงรออ๋อมี cooldown เหมือนทั่วไปด้วย top 100อ๋อเราต้องแข่ง status กันทุกคนเราน่าจะได้ top เราถึงจะได้ฮิว <laughs> แข่ง status กันนะนี่ประมาณนี้อ๋อนี่ไงมีพลังบอก มีพลังบอกมีพลังบอก2 ล้าน7 ล้าน 3.6 ล้านนี่ไง13 ล้านเหรอ อันนี้19 ล้านโอเคผมรู้แล้ว14 ล้าน10 ล้านเอาออก7 ล้านถ้าเป็น strength อะ strength ก็สถานะเท่ากัน13 13 13อ๋อตัวที่เป็นฮิล13หมดเลยนี่3 ล้านโอเคเราจะไปได้ไกลขึ้นฮะมา เอาเมาส์ไปจ่อเพื่อดู strength ได้ครับ <laughs> เสียงดังปุ้ง โอ้ย เขาทำไงอ่ะ386 ล้านนั่นนะไม่ใช้ไข่พวกนี้ป่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนอ่ะขอเปิดไว้ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็ เปิด1ฟองก่อน ฮะ monkey พลังเท่าไหร่ ดูซิ monkey 2 ล้านเฮ้ยเอ้าผมว่าต้องใช้สัตว์ใน world นี้ มันถึงจะพลังเยอะดูดิ ดูเห็นป่ะเห็นนกฟีนิกซ์ว่า 2.7 ล้านอ่ะ ส่วนตัวเนี้ยพลังแค่พลังตั้ง 11 คิวแค่ 390,000 โอเคผมเข้าใจแล้ว ต้องใช้สัตว์ในโลกนี้นะฮะถึงจะปาได้ไกลขนาดนั้นโอเค แล้วไม่มี orb ให้เก็บด้วยนะไปรีบปาครับรีบปาผมต้องมานั่งฟาร์มไล่ฟาร์มทีละตัวทีละตัวอีกเพื่อที่จะมาเปิด AFK เอาตัวฮิวนะฮะอันนี้เขาไม่มีไข่ scavenger เหรอนี่น่าจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนนี่เขาใช้10 billion เพราะว่ากว่าจะถึงน่าจะลำบากอยู่นะฮะขอ boost แป๊บหนึ่งไป boost เซิร์ฟ boost อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ boost ตัวด้วย boost ตัวปึ๊บเปิด8ไม่พอเปิด3ก็ได้ พลังเท่าไหร่เอ่ย นี่ 5 ล้านใช่ไหม 5 ล้าน เดี๋ยวเราต้องเอาไปผสมครับ ไปผสมให้มันสูงกว่านี่ 19 ล้าน ทำไม orb มันไม่ตกพื้นเลยอะดูดิ orb มันหายไปไหนหมดอะแล้วเราจะเอา orb มาอัปเกรดยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอปาไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอตอน ผมปาไปไกลแล้ว orb บอกนะครับว่ามันมีไข่ scavenger ด้วยนะฮะ แต่มันไปมาไปแล้วนะครับผม orb บอกมาแล้วว่าที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีที่หนึ่งเลยคือ Dog Park Dog World แล้วก็ Dog Park นี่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  อ่าฮะ Kawaii Temple นะฮะ Kawaii Temple อยู่ไหนนะ นี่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 โอ้โห ตู้เซฟขวาง แล้วก็เอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยนที่อยู่ในเทค Alien Lab หรือ Alien Forest จำไม่ได้แล้ว อันนี้เราอยู่ที่ Alien Lab เป็น Alien Forest นี่ครับ Asian Islands ฟังผิดฟังเป็นเอเลี่ยน นี่ไง โอเค ได้แล้ว อือฮึ มาเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเที่ยงคืนนะฮะ ที่จะมีอีเวนต์ครบรอบ 2 ปีของ Pet Simulator เอาล่ะ ตอนเนี้ยผมก็มายืนรอ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปที่ Dog World เหรอ นี่มันมีอันนี้ลงมา นี่ คืออะไรได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเอาตัวรองแห่เข้ามาก่อนฮะทุกคน นี่ไงเขาจะมีบอกครับทุกคน Anniversary Found in Dog World เขาจะมีบอกว่าลงที่ไหน แต่ไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะฮะ เรารอดูพลังค่อนข้างสูงอยู่ตีคนเดียวไม่น่าไหวแน่ๆ 3 2 1 ตูม ได้อะไร ได้กิฟต์ เนี่ยเหรอ Anniversary แล้วก็เจมอีก 3 ล้านเหรอ แค่นี้เหรอ โอ้ตีตั้งนานฮะตั้งนาน โอ้ไม่เนาะไปกลับไปปลาเหมือนเดิม คลิปนี้เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปพลังกันว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะ อัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้ ตัวไททานิกตัวใหม่ แล้วก็อีเวนต์เข้ามาให้เราปาแค่นั้นแหละ ไม่น่ามีอะไรนะฮะ แล้วส่วน Anniversary ก็น่าจะมีแค่ตอนเที่ยงคืนรอบเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อนเดี๋ยวบอกเขาจะมาทุกๆเที่ยงคืนหรือเที่ยงวันอ่ะเราไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฮะ กด Subscribe ด้วย